ลูกหมาก สิบล้อหรือลูกหมากเพลาโบกี้เนี่ยนะครับเวลาถอดให้ mark เอาไว้เพราะมันยาวไม่เท่ากันนะครับตัวบนสองตัวหน้าหลังเนี่ยยาวไม่เท่ากัน การเปลี่ยนลูกหมากนั้นถ้าหากว่าเป็นของของโรงงานนะครับของ หรือว่าของบิวอะไรเนี่ยมันก็มีนะครับตอนใส่ต้องแม่นยำเพราะมันหมุนไม่ได้นะครับมันหมุนไม่ได้หัวละเจ็ดร้อยหรือหัวละพันสองเนี่ยแหละอันนั้นต้องใส่ให้แม่นยำตรงจุดเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นหัวละ สองพัน กว่า สามพัน นั้นมันหมุนได้ครับตรงนี้มันจะหมุนได้แบบเนืดๆนะครับอัดเข้าไปใกล้เคียงก็พอแล้วมาหมุนเอาตอนใส่นะครับบางท่านไม่ได้สังเกตอัดเข้าไปนี่ ใส่ไม่ได้แล้วอัดออกมันมันถ้าไปอัดใส่คืนแล้วมันเป็นการไม่ดีนะครับพอมันรีดตอนอัดลงไปแล้วมันรีดตัวมันลงไปด้วย นะฮะสำหรับช่างที่ยังไม่รู้ยังไม่เคยสัมผัสรถใหญ่นะครับถ้าหัวลูกหมากของเทียมนะก็ให้ใส่อย่างระมัดระวังให้ตรงเป๊ะแล้ว mark ไว้ด้วยว่าตัวบนมันตัวไหนหน้าหลังนะครับให้ทำแบบนั้นนะครับ